มื้อนี้สาวคัทก็ได้เดินทางไปกับเจ๊อ้อยเนาะ และก็หลานๆเนาะ ติดรถไปนำเพิ่นสิไปลิ้นบ้านน้อง ไปแวะอยู่บ้านบ่อหีนกาวเนาะ นี่ก็สิเป็นเส้นทางเมืองนองเนาะ มีแต่ภูวิวงามงาม เส้นทางบ้านสาวคัทแม่นมีแต่ภูมีแต่ผา
สบายดีกราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อตอนนี้สาวคัดอยู่ที่บ้านบ่อหีนกาวเนาะโอ้แต่ห้าโมงเช้าเลย
สบายดี
สาวคัดมาบ้านน้องสาวเมื่อวานนี้เลยเนาะมานอนคืนหนึ่งกะเช้ามื้อนี้สาวคัดสิมา มาอันนี้เนาะ
มาเลาะตลาดบ่อหินกาว
มาเลาะตลาดนัด ตลาดนัดมีจักมืออยู่บ้าน
ทิดหนึ่งมีสองมื้อ วันพฤหัสกับวันอาทิตย์
อีกหนึ่งมีแต่สองมือ วันพฤหัสกับวันอาทิตย์เนาะตลาดนัดเดี๋ยวสาวคัดสิพามาเลาะเบิ่งมื้อนี้ปาดมาแต่เช้าเลยนี่นะ
ห้าโมง
แล้วก็ห้าโมงครึ่ง
ห้าโมงครึ่ง ห้าโมงเช้า
คนก็เริ่มลงตลาดแล้วเนาะเดี๋ยวสาวคัดสิ
คนทยอยลงมาแล้ว
พามาเลาะเนาะเลาะเบิ่งตลาดนัดบ้านเขาเจ้ามีอะไรแด่น้องสาวคัดน่ะ
เบิ่งแนวอยู่แนวกินนะ
ไม่ได้ลงเลาะตลาดนำเนาะสาวคัดสิเลาะคนเดียวนี่นะน้องสาวคัดหายเคิง
มาขายเครื่องอยู่นี่
หายเคิงเอาเลย
ขายอะไหล่รถ ขายรถถีบ
เดินหนึ่งได้เท่าเลยเขาเถอะ
สองล้าน
เดินหนึ่งสองล้านเนาะเพิ่นก็หาอยู่นี่แหละจนเขาค่ำเนาะมาแต่ห้าโมงเช้าเลิกห้าโมงครึ่งตอนแลงมีเขตนำเขียดยังอันนี้
กบเนี่ยวะ
กบหรือเขียด
ชาวพันเขียดนะ
ทงสาวยังผู้สาวอันนี้ก็กบเนาะบ่มีปูแดงบ่
บ่บ่มี
<laughs> เดี๋ยวสาวคัดสิพาเฮาไปต่อเนาะตอนนี้เขาเจ้ากำลังเอาเครื่องมาให้ก็ยังคนยังมีหลายเนาะ
เตียวจังให้งงนอกเหมือนกัน จ่า จังเตียงเบียร์ปุยแต่ให้ยวง
ก็เบิ่งไปเรื่อยๆเนาะสาวคัดก็มีกล้าถามเลยเขาเจ้าหลายเพราะว่ามีแม่นคนท้องถิ่นบ้านสาวคัดเนาะอู้มาเพชรงามมาเลยผักเป็นหญ้าหลายอย่างอยู่เดี๋ยวสาวคัดถ้าเขาเจ้าวางเครื่องหลายๆก่อน แล้วก็สิถามเป็นบางร้านเนาะร้านใดสิซื้อแล้วก็ค่อยถามเขาเจ้าเนาะถ้าถามเบิดทุกร้านมีซื้อซอยเขาเจ้าแนวใดอยู่เนาะอืมมีน้ำหวานนำเนาะซื้อเขาก็สิซื้อน้ำหวานไปกินมีหยังอันนี้เขาเจ้าขายเป็นผักสดเนาะมีโซนเสื้อผ้ามีโซนผักสดของกินเนาะหลายเลยชุดไปฮอดพู้นเนี่ยสาวคัดเคยมาเทื่อหนึ่งเนาะตอนมาหาน้องสาว นี่นะ ตอนนี้ยังว่างอยู่บ่นี้สิเป็นห้างเป็นเตียงแนวนี้เขาเจ้าก็มาวางผักหญ้า โดย <laughs> คือขนมไข่เต่าเลยเอาไปเขาเจ้าเป็นเสิร์ฟเป็นธงเลยดีกว่า กว้างอหลีเนาะตลาดเขาเจ้า สกัดย่างมายังมีสุดอยู่ มีแต่ผัก แล้วผักอย่าได้ปูแดงมาตามหาปูแดงอยู่เดี๋ยวนี้
แต่งามทำนี่แหละ มันขี้ไล่
สาวขาดอย่าได้ปูแดงเนาะแม่สาวขาดมากินสิซื้อเอาเบอร์เพิ่น
ก็ได้สำนั่นแหละ
นี่เลย อันนี้สิเป็นทางหาตลาดอีกทางหนึ่งเนาะมา สุดเลย นะจักเขาเจ้าให้ไปเลยเด้ ให้คล้ายๆคือกันเลยเนาะเป็นผักเป็นไปเลยไป อืม มีหอย อืม งามๆผัก มีแต่ปลาเนาะส่วนนี้ ปลาเส กลับก่อนเนาะ มื้อนี้คือสิมีได้ปูแดงละมื้อนี้
มาเพื่อแชร์ ได้ยายของเฮาจะเอารถ
อืมมีฮอดไม้อ้อยไฟนี่นะ ไม้อ้อยไฟเด้อนี่
อ่อนมีแต่อ่อน
อืมมาแควเขาเจ้าก็หายคือกัน อืม
กองห่าวค่ะ
<laughs> บ่ได้เอา <laughs> มาแควแควมา
ฝนตกเลยหงลงแต่สายคาเฮือน
โซนนี้ก็สิเป็นอันเสื้อผ้าเนาะส่วนหลายสิเป็นเครื่องอ่าทางคนเวียดนามเนาะเอามาให้นะเอามาวางให้เนาะและราคาก็ค่อนข้างถูกนะสิเป็นโซนเสื้อผ้าทางในก็สิเป็นโซนให้ของอยู่ของกินเนาะแล้วสคัดสิมาซื้อหมากลิ้นฟ้านี่แม่สคัดมักกิน
น้องค่อยเถิกบ่เพียงนี่นะข้อยก็สิคั่วมีหัวเข้า
เลยเอามาอ่อนๆเนาะ
เอากระโดดเอาเลยจับกระโดดค่ะมาเอาบอให้ได้ได้
คมมามาลิ้นฟ้า
โจ้มันมันดื้อจับกระโดดกระโดดเออเรามาเออเดี๋ยวเราบ่มามาเรามาแล้วเรามาหอดก่อนหอดเฮา
มากเท่าใดอันนี้
สิบพันมากใหญ่
มากสิบพันสิบพันกีบนะเอาแต่มาอ่อนๆสามารถพอละ
ผักหอมบ่เสริมก็บ่เอาเนาะเสียวะเนี่ยมันคือบ่มาอีกมัน
มาหน่อยโอ้เปื่อยจะสคัดสิไปถามอยู่เซอร์ว่ามีเผอให้ปูแดงแม่บ่มีปูแดงบ่ เขาเจ้าอันเหล่อมองเนาะสิปูหายมองเลย มันเหล่อมองได้แบบว่ามีแม่นมีมีเพิ่นเป็นเจ้าของเนาะแผงอันนี้ แผงไม้นี่ เพิ่นสิมาวางหายเครื่องก็ได้เนาะ แล้วเขาเจ้าก็เหล่อมองเหล่อจุดอีเด้ มองเขาเจ้าสิวางหาย มองเหล่อคนหลายมองเหล่อแบบว่าซอยย่างง่ายเนาะ เจ้าก็สิวางง่ายสักพักเห็นสาวเสื้อสีฟ้านี่แล้วเลาะหลายรอบเลยเนาะหามองสิมาวางแล้วก็มาวางหายอยู่หม้องนี้ ส่วนหลายมีแต่มะเขือเนาะสาวคัดเห็น บักเขียบ แล้วก็เขตเนาะ สาวคัดจะได้ปูแดงเดี๋ยวนี้นะมันไม่มีเนาะ โดนๆสิมีเทื่อหนึ่งน้องสาวคัดว่า เป็นบาง อาทิตย์เนาะ เดี๋ยวสาวคัดสิพาย่างเลาะต่อสาวคัดก็สิไม่ได้แวะถามหลายๆร้านเนาะเพราะว่า เกรงใจเขาเจ้านะมีแม่นคนท้องถิ่นบ้านสาวคัดแด่ ก็เลยถ้าถามเขาเจ้าก็ต้องซื้อซอย ถ้ามีซื้อซอยก็มีถามดีกว่าเนาะ เดี๋ยวสาวคัดสิพาย่างเลาะต่อ ตัวแบบเป็นสุดผักนี่เท่าใด
สิบพัน
เอาถุงหนึ่ง
ซื้อในเด้อสี่โล
ซื้อตัวไก่
เอายูทูบเบอร์ไหน
โอ้สกัดมาก็เห็นซาลาเปา แนวมักเนาะโอ้ทางก็คนค่อนข้างเปื้อน นี่ ขายหน่อยได้ไหม
สามก้อนห้าพัน
เอาสิบพัน เลยสกัดไปของกินหลายอย่าง นี่ มาพอทางออกแล้วเดี๋ยวก็สิออกเลยนะ ราคาก็ค่อนข้าง ถูก สำหรับสกัด
เจ็ดเฮกตาร์บนหอยดอก
มื้อนี้ก็อาจสิมีเห็นสะพัด เนาะอยู่ในคลิปเพราะว่าไม่มีคนจับกล้องเลยนะ มาคนเดียว
เป็นทีม ก็ดีแล้วเขา เขาขับเขาขับง่าย
ขอบใจขอบใจ
เออไปต่อ อาจสิโอนเวียนไป มาหม้องเก่านี่แหละเนาะเพราะว่า อ้อมไปมาอยู่นี่ บางคนเขาเจ้าก็มาสา ไปเดี๋ยวเขาขับกลับกันเด้อเนาะ อืม อันนี้สิเป็นทางออกแล้วเนาะ บางคนก็ ปู เสื้อให้ อยู่ข้างทางแบบนี้ อืม สคัดเดี๋ยวได้ปูแดงกะเลาะโถตลาดไม่มีเลย อ๋อนี่เจอแล้วอุ้ยย่างจนมาพอปูแดงนี่นะ <laughs> คอยขับไปเลาะหาปูแดงจนเมื่อย
ถุงเท่าใดอันตรงละทิพ
ทงเท่าใด โอ้
ปูแดงห้างกับมาฮอด
เอาสามทงเลย เนี่ย ได้แต่สามทง <laughs> แดงแดง โอ้ยสคัดจนมาพอเนาะจนสีออกเบอร์แหละฮะก็มาพอปูแดง
เท่าใดอันนี้ค่ะ ตัวรูปบ่
ทงสิบพันกีบเนาะสคัดไม่ได้นับเลยว่ามีจักโต
เก้าพันบ่ได้บ่
ใจ อืม ส่วนว่าจิหล่อกับบ้านสคัดก็มีหลายเนาะปูแดงไม่มี จิหล่อบ้านสคัดเขาเจ้าสิให้ถือถือกว่าอยู่นี่อีกเนาะก็เลยไม่ได้ซื้อ ซื้อแต่ปูแดงที่หายากโอ้ยมาขอปูแดง <laughs> มีคนจับเอาไปก่อนสองธงเนาะ สคัดเลยได้แต่สามธง อยู่นี่กับมีหมีเนาะ ส่วนหลายมีแต่ตัวกบตัวเขตเนาะ สคัดเบิ่งอันตัวเขตน้อยๆน่ะคือตัวเขตเขาเจ้าเลงเลยโตมันซ้ำกันเลยเนาะสีสีหนังมันก็ สีหนังตัวเขตก็คือแบบว่าเลงเลยสคัดก็เลยไม่ได้ซื้อ มันมีแม่นเขตหนากบหนานะกบตัวน้อยๆจิหล่อก็หลายเนาะอันนี้ก็สิเป็นทางออกแล้วล่ะนี่ โอ้ยสคัดก็ ดีเจอเนาะมาได้อันปูแดง โอ้อันนี้แมงแคง มีแมงแคงนำ
แอปตัวจะสิ แม่แข้งนี่ค่าจังไดนี่
มีผู้สาว
ค่าจังไดนะ
สาวหายแมงแคงทงถ้าได้แมงแคง เจ็ดสิบ ถ้าเป็นแมงแคงจิกสาวคัดสิซื้ออยู่เนาะอันนี้ มันอย่าคิ้วโพดแมงแคงตัวใหญ่ โอ้ จิหลอกก็หลายเนาะ นะ นี่สิเป็นทางเข้าตลาดเนาะมีสองทางสามทางหลังตลาดนำน้องสาวคัดแม่นขายเครื่องอยู่นี่ร้านขายเครื่องอะไหล่ข้างซ้ายมือ เดี๋ยวสาวคัดก็สิกลับเลย นี่สาวคัดก็ได้ของกิน เต็มมือเลยนะ มีแต่ส่ำนี้ละ ซื้อกลับ หมู่บ้านเขาเจ้าก็เป็นหมู่บ้านน้อยๆนะโอ้สะพอเฮ็ดเขาเจ้าเอามาเคบไปให้เนาะ เลยก็มีอันแต่กกอันมะเคบเนาะเบิ่งนะ สุดข้างทางเลย ทุกหลังคาเหินมีแต่ต้นมะเคบเนาะ แล้วพอเห็นเขาเจ้าเอาไปหาอยู่ตลาดหลายๆมีแต่มะเคบเนาะ มะเคบหรือว่าน้อยนา เต็มตลาดเลย เมืองทุกหลังคาเหินมีเบิดเลย อืม ออกมานี่ก็เป็นเหินน้องสาว สาวคัดแล้วเนาะ สาวคัดก็ให้ก็ไปเถิดที่ซองเนี่ย สลึงสลืออย่าลงทางอยู่ <laughs> นี่ก็มาฮอดเหินแล้วเนาะ นี่ ยังมีมีเผลอตื่นนอนเนาะ มองนี่เป็นเหินมองน้องสาวสาวคัดอยู่ โอ้ โดโด อืม โดโด มาในลืมแล้วเนาะสาวคัดมาเมื่อวานนี้ มาฮอดเพิ่นก็มีเฮาได้ อืม โอ้ โด โดโด บรรยากาศยามเช้าเนาะ ร้านซูโม่ก็ยังนอนอยู่ในห้อง
สาวคัดก็ไปเลาะแต่เช้าเลยเนาะ ห้าโมงครึ่ง เพราะว่าน้องสาวสาวคัดไปเฮ็ดเวแต่ห้าโมงเช้าเนาะ เปิดร้านแต่เช้านะ เพิ่นเลิกก็เลิกค่ำเนาะ ห้าโมงครึ่ง เดี๋ยวสาวคัดสิลองมาชิมซาลาเปาแนวมักเลยเนาะ บางคนก็สิเฮ็ดแบบว่าประหยัดใช้ ใช้น้อยแต่ว่าแป้งหลายเนาะ มาเบิ่งอยู่เขตเขาเจ้า อันเลอที่แบบมีอยู่บ้านสาวคัด คล้ายๆบ้านสาวคัดเลย สาวคัดก็มีซื้อเนาะ นี่ สาวคัดก็ลืมสรุปยอดเลยว่าสาวคัดเบิดเงินไปเท่าเลยเนาะ เสียดายปูแดงอะ สาวคัดกำลังถามราคา มีคนเอาไปก่อนสองถุง แต่ก็แบ่งปันกันซื้อเนาะ ได้แต่สามถุงหนึ่ง เพราะว่าปูแดงนี่หายากเนาะ สาวคัดเคยเบิ่งโตเขาเจ้าไปหาขุดหั้นนะ เพื่อสิได้ตัวหนึ่งมาเขาเจ้าขุดอยู่ดินเนาะเลิกเลิก แบบมันอยู่ตามดินโคกหั้นนะ แถมได้ตัวน้อยอีก สาวคัดบ่ได้เบิ่งเลยว่าตัวน้อยหรือตัวใหญ่เนาะ สาวคัดก็จับเอามาเลยเนาะ ยังเหลือสามถุง เพราะว่าเลาะทั่วตลาดก็มี เออ อุ๊ยๆๆตาย นี่ ตามรายหานก็ว่ามีเนาะ จนสาวคัดย่างออกมาอยู่ทางออกที่แล้วเราก็เห็นเขาเจ้าหาปูแดง เดี๋ยวสินับเบิ่งจักโตเนาะ สิบพันกีบ สอง สี่ หก เจ็ดโตเนาะ สิบพัน เจ็ดโต โอ๊ย อย่างน้อยก็คุ้ม คุ้มค่ากับการไปย่างแล้วเนาะ ได้ปูแดงมา เพราะว่าแซ่บ สาวคัดก็มักกินปูแดงไปตำป่นแล้วก็กินกับโลผัก โอ้ เข้ากันอำลำ อืม ขนม น่าสิเอิ้นไข่เต่ามั้ง จักสิกินเจอซะเลย กินบ่โดะ อืม เอ้า หือ หยาบเนาะ แป้งหยาบ
มีอะไรไปพอเขาเจ้าให้ปูแดงที่แบบ เขาเจ้าเสื้อผ้าแยงค่ะนะลายๆนะ เป็นตาจะซื้อยกไปเลย <laughs> แต่มันไม่มี ได้ได้มาแต่สามถุง พอแล้วไม่แล้วอยู่นะปูแดง อันนี้ก็เป็น หมากลิ้นใหม่นะ หมากที่ว่าคมๆมันดิ แล้วก็เสียเบอร์แม่นะเอาไปสุปใส่หน่อไม้ แซ่บ แล้วผัดมากินเนาะแนวคมๆ ตื่นแล้วบ่ซูโม่นะ ไปปะร้านซ้ายเลยนะ มาเด้อมากินขนม อ่าตื่นนอนแล้วบอก อ่าหำโมตื่นนอนแล้ว อืม เพิ่นหากะตื่นนอน <laughs> พากันไปแต่เช้าไปปะเพิ่นเลยนอนผู้เดียวอยู่ห้อง อืม เว้ย อ่ะเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เฮ็ดจบหมูมึงดู สบหมูอุ้ยโหแท้เด้ สบหมูจนจำดังเลยนะ กินบ่เปล่า ซาลาเปาบ่ มันก็ตื่นนอน อืม ว้าย คลิปนี้สาวคัดก็สิได้ปิดไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อเนาะขอขอบใจ เอฟ ซี เบิดทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อเนาะคลิปนี้ก็มีมีหลายๆพาไปเลาะตลาด แต่ก็มีเห็นคลิปเจ้าของเลาะจับจ่ายใช้สอยถาม ราคาแม่ค้าจั่งซั้นจั่งซี้เพราะว่าไปคนเดียวไม่มีคนจับกล้องให้เนาะ ก็มีแต่ส่ำนี้เลยพาเลาะเบิ่งตลาดเขาเจ้าแบบคร่าวๆเป็นตลาดนัดเนาะอาทิตย์หนึ่งมีสองเทื่อ คลิปนี้ก็ปิดไว้ส่ำนี้ก่อนอะขอบใจก่อน ขอบใจเด้อถูกยาถูกยาอะเฮ็ดถูกยามั้ย ถูกยา บ๊ายบายอะบ๊ายบาย บ๊ายบาย <laughs> คุณน่ะจุ๊บมะจุ๊บมะ เดี๋ยวสาวคัดกับเบอร์ปะเพิ่นเลยเนาะสาวคัดสิเบอร์มื้อนี้ตอนสวยเนาะมาตั้งแต่มื้อวานนี้แล้ว มาฮอดก็บ่ายโมงแล้วก็พักผ่อนแล้วเลยเนาะนอนอยู่นี่คืนนึงแล้วเช้ามื้อนี้ก็ไปตลาด แล้วมื้อนี้ก็สิกลับบ้านเลยเนาะกลับเมืองนองเลยอ่ะบ๊ายบายเร็วๆ บ๊ายบาย บ๊ายบาย จุ๊บมั่ว จุ๊บ